แมทเคลื่อนไหวใส่ชุดสีดำพร้อมแคปชั่นฝากให้หลายๆคนคิด เรียกได้ว่าหลายๆคนคงตามกระแสกันเรื่อยๆของแมท ภีรนีย์ได้ออกมาตอบตรงๆว่าคุยกันน้อยลงเพราะต่างคนต่างยุ่งไม่ฟันธงเรื่องความสัมพันธ์ว่าดีหรือไม่เพราะอยากกลับไปคุยกันก่อน ส่วนตัวไม่ได้มีปัญหากันเพียงแต่ต่างฝ่ายต่างโฟกัสเรื่องงาน เรื่องธุรกิจของตัวเองมากขึ้นส่วนตัวแมทเองก็ยอมรับว่าช่วงหลังมานี้ยุ่งกับธุรกิจขายของทั้งออนไลน์และหน้าร้านซึ่งเป็นร้านที่ทางหนุ่มสงกรานต์ได้เปิดให้ส่วนโพสต์เศร้าหรือโพสต์ตัดพ้อแค่แซวตัวเองเท่านั้นไม่เกี่ยวกับเรื่องความรักหลังเป็นประเด็นก็ยังไม่ได้คุยเพราะต่างคนต่างยุ่งส่วนตัวยังไม่ได้ถามถึง feedback ของพี่เขาเรื่องโพสต์ที่เป็นข่าวเพราะไม่ค่อยได้คุยกันต่อมาสงกรานต์เตชะณรงค์เปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวโดยเผยว่ายอมรับว่าเจอกันน้อยลงคุยกันน้อยลงต่างคนต่างทำงานไม่มีอะไรเลยครับยังปกติดีปกติดีคือยังรักกันดีใช่ไหมยังเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรถามว่าเห็นที่เขาโพสต์ไหมผมก็เห็นครับเขาคงเหนื่อยไม่มีอะไรหรอกครับเขางอนเราหรือเปล่าเห็นที่สามล่าสุดบอกว่าไม่ได้คุยกันเลยช่วงนี้คือถ้าไม่มีอะไรผมว่าเขาน่าจะบอกผมอีกอย่างช่วงนี้เราต่างคนต่างยุ่งจริงๆผมก็เปิดร้านไอติมให้เขาผมทำทั้งหมดหาคนงานให้ซื้ออุปกรณ์อะไรทั้งหมดให้เขาเข้ามาดูแลเรื่องการจัดร้านแต่ช่วงนี้เขาคงเหนื่อยครับหลังจากเป็นข่าวได้คุยกันไหมไม่ได้คุยครับเพราะว่าไม่มีอะไรสถานะยังปกติดีครับตอนนี้ก็นั่งอยู่ด้วยกันล่าสุดแมท ภีรนีย์ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังแฟนหนุ่มเปิดใจโดยได้โพสต์ภาพสวยๆโดยได้ระบุข้อความว่าสวยเหมือนพระจันทร์บางวันเต็มบางวันไม่เต็มต้องติดตามสถานะทั้งคู่กันต่อไปฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ